อย่าไผมาหักหน่อไม้ก่อนเด้อ หักหน่อไม้ก่อนพี่น้อง หักหน่อไม้นะคะทุกคนไผก็สิหาหยังมาใส่เอา เอายังบ่ทันเบิดทำไม ทุกคน พอเดียวนะคะนี่ กอเดียว อย่า พอเดียวนะคะนี่ กอเดียว อย่า มาไปแกงเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเฮ็ด ใส่แกงไตปลาพี่น้อง ไม่ยาไผ่หักไว้ หักหน่อไม้ก่อนนะคะทุกคนพี่ หักหน่อไม้นะคะทุกคน มาตะบานหน่อไม้ขึ้นเต็มหนึ่งพี่น้อง ขึ้นยาวเบิดแล้วพี่น้อง ยายไผ่บ่ได้อยู่บ้าน หักหน่อไม้นะคะทุกคน มาไปแกงเด้อพี่น้องเด้อ ได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ได้ประมาณนี้ค่ะ นะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ มาหลายแท้ ยายไผ่เมื่อบานข้าวเดียวนึง หักหน่อไม้ก็เด้อจ้าเด้อ มาแตะบานหน่อไม้ขึ้นเต็มหนึ่งพี่น้อง มาหลายแท้ ยายไผ่เมื่อบานเข้าเดียวนึง ได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ได้ประมาณนี้ค่ะไผ่ก็สิหาหยังมาใส่เอา เอายังบ่ทันเบิดทำไม ทุกคน หักหน่อไม้ไปแกงก่อนพี่น้อง หน่อไม้นะคะ มาไปแกงเด้อพี่น้องเด้อ ได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ได้ประมาณนี้ค่ะไผ่ก็สิหาหยังมาใส่เอา เอายังบ่ทันเบิดทำไม ทุกคน ได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ได้ประมาณนี้ค่ะ พอเดียวนะคะนี่ กอเดียว อย่า ขึ้นยาวเบิดแล้วพี่น้อง ไม่ยาไผ่หักไว้ หักหน่อไม้ก่อนนะคะทุกคนพี่ อย่าไผ่มาหักหน่อไม้ก่อนเด้อ หักหน่อไม้ก่อนพี่น้อง อย่าไผ่บ่ได้อยู่บ้าน ไม่อย่าไผ่หักไว้ หักหน่อไม้ก่อนนะคะทุกคนพี่ ไผ่บ่ได้เอาหยังมาใส่นำ เดี๋ยวไปเอาหยังมาใส่ก่อนพี่น้อง หน่อไม้นะคะ ยังสิออกอีกอยู่ตัวนี้ ไผ่ก็สิหาหยังมาใส่เอา เอายังบ่ทันเบิดทำไม ทุกคน ขึ้นยาวเบิดแล้วพี่น้อง ยายไผ่บ่ได้อยู่บ้าน มาไปแกงเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเฮ็ด ใส่แกงไตปลาพี่น้อง ไม้ยาไผ่หักไว้ หักหน่อไม้ก่อนนะคะทุกคนพี่ นี่ หน่อไม้ หน่อไม้ ได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ หน่อไม้ หน่อไม้มาแตะบานหน่อไม้ขึ้นเต็มหนึ่งพี่น้อง ยายไผ่ก็สิหาหยังมาใส่เอา เอายังบ่ทันเบิดทำไม ทุกคน มาหลายแท้ ยายไผ่เมื่อบานข้าวเดียวนึง มาหลายแท้ ยายไผ่เมื่อบานข้าวเดียวนึง ป้า พี่น้องป้า ยาวแล้วยาวแล้ว พี่น้องหน่อไม้ หน่อไม้ยายไผ่ขึ้นสูงแล้วน้องยายไผ่เมื่อบ้าน หน่อไม้ขึ้นสูงแล้วพี่น้อง หักหน่อไม้ก็เด้อจ้าเด้อ ขึ้นยาวเบิดแล้วพี่น้อง มาแตะบานหน่อไม้ขึ้นเต็มหนึ่งพี่น้อง ยายไผ่บ่ได้อยู่บ้าน เอาไปเฮ็ด ใส่แกงไตปลาพี่น้อง หักหน่อไม้ก็เด้อจ้าเด้อ ป้า พี่น้องป้า ยาวแล้วยาวแล้ว ไม้ยาไผ่หักไว้ หักหน่อไม้ก่อนนะคะทุกคนพี่ หักหน่อไม้นะคะทุกคน หักหน่อไม้ไปแกงก่อนพี่น้อง หน่อไม้นะคะ พี่น้องหน่อไม้ หน่อไม้ยายไผ่ขึ้นสูงแล้วน้องยายไผ่เมื่อบ้าน